ยอดขาย หก เดือนแรกออกมาแล้ว รถที่เป็นอนาคตของประเทศไทยเหลือเชื่อเลยเป็นรถไฮบริดอย่างเดียวล้วนๆ รถน้ำมันก็ร่วง รถ อี วี ก็ไม่ใช่ว่าพุ่งมาก วันนี้เป็นยังไงไปดูกันสวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของวงการยานยนต์ประเทศไทยเรานะฮะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆนะครับ เพราะว่ายอดขาย หก เดือนแรกของประเทศไทยเราเนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และยอดขายวันนี้จะพามาแบ่งแยกกันเลยนะครับ ว่ารถแต่ละกลุ่มนะครับ รถแต่ละแบบเนี่ยมีกลุ่มไหนที่พุ่งบ้างนะครับ กลุ่มไหนที่ร่วงบ้างนะฮะ แต่เบื้องต้นขออนุญาตเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกฟังแบบนี้นะครับ ว่ารถที่พุ่งเยอะที่สุดในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือรถในกลุ่มไฮบริดนะฮะ ไฮบริดนี้เพิ่มขึ้นแบบอย่างเยอะเลยนะฮะ แล้วกลุ่มที่พุ่งขึ้นนะฮะ แต่พุ่งขึ้นนิดเดียวนะครับ ก็คือกลุ่มรถ อี วี อ่า เป็นบวกอยู่นะครับ แต่พุ่งขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่กลุ่มที่ร่วงลงเละเทะเลยนะฮะ ก็คือกลุ่มรถที่เป็นรถน้ำมัน ถ้าเป็นรถน้ำมันล้วนๆเนี่ยร่วงหมดทุกแบบเลยนะฮะ เดี๋ยวกันเรสซิ่งจะค่อยๆไล่เรียงแต่ละประเด็นให้ฟังนะฮะ อ่า พามาเริ่มต้นดูจากยอดขายรวมนะครับ ยอดขายรวมทางด้านของประเทศไทยเรานะฮะ หก เดือนแรกปี หกเจ็ด นี้มียอดขายรวมกันที่ สามแสนแปดพันยี่สิบเจ็ด คันนะฮะ ลดลง ยี่สิบสี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว ส่วนปีที่แล้วเนี่ยยอดขายมากถึง สี่แสนหกพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คันนะฮะ อ่า ถือว่าปรับลงพอสมควรเลยนะครับ แต่พอมาจำแนกแจกแจงแต่ละกลุ่มนะฮะ การซิ่งขออนุญาตพามาดูตรงนี้ก่อน กลุ่มรถที่เป็นกลุ่มรถสันดาปนะฮะ ณ ปัจจุบันเนี่ยยอดขายรวมกันนะ เป็นรถสันดาปหรือว่า ไอ ซี อี นะครับ อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ คันติดลบลงไปมากถึง สามสิบหกจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ โอ้โห กลุ่มรถสันดาปนี่ต้องบอกว่าติดลบลงไปเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะครับ อ่า แต่ว่ากลุ่มที่โตขึ้นนะฮะ อันนี้คือกลุ่มรถ อี วี น่าจะเป็นกลุ่มเดียวเลยนะ ที่โตขึ้นนะช่วงนี้นะครับ กลุ่มรถ อี วี เนี่ย แต่โตขึ้นเล็กน้อยเท่านั้น กลุ่มรถ อี วี เนี่ย ณ ปัจจุบันนะครับ หก เดือนแรกยอดขายที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย กับอีก แปด คัน โตขึ้น หกจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า ซึ่งต้องบอกว่าโตขึ้นไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเดิมทีนะ ถ้าเป็นปีก่อนๆเนี่ย บวกทีละเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ณปัจจุบันนะครับ รถ อี วี เนี่ย โตขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ยังถือว่าโตนะฮะ แตกต่างกันจากรถน้ำมันนะครับ แต่มาดูกลุ่มที่โตแบบขั้นสุดเลยนะครับ ถ้าโตแบบไม่ โอ้โห โตแบบตัวเลขนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็คือกลุ่มรถที่เป็นกลุ่มรถไฮบริด กลุ่มรถไฮบริดนะฮะ ณ ปัจจุบันเนี่ย หก เดือนแรกเนี่ย ยอดขายที่ หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบ คันโตขึ้นมากถึง หกสิบเก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ โอ้โห ใครจะไปเชื่อนะครับ ว่ารถไฮบริดนะครับ โตขึ้นมีอยู่เจ้าเดียวเลยนะ ของไฮบริดเลยนะฮะ อ่า ถ้าเป็นกลุ่มรถ อี วี โตขึ้นนิดนึงนะครับ แต่เป็นรถน้ำมันเนี่ยร่วงเละเทะเลยนะฮะ ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับ แต่พอเป็นไฮบริดเนี่ยโตขึ้นถึง หกสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าเพื่อนสมาชิกผมว่าน่าจะมองเห็นกันแล้วนะครับว่าอนาคตประเทศไทยเรานะฮะอาจจะเป็นรถไฮบริดซะส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะรถยนต์นั่งนะฮะตอนนี้นะถ้าเอากลุ่มรถยนต์นั่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถ อี วี กับรถไฮบริดแทบจะทั้งหมดเลยนะครับก็จะเหลือเพียงเฉพาะรถที่เป็นกลุ่มรถน้ำมันรถ พี พี วี อ่ารถกระบะสี่ประตูเท่านั้นนะครับที่ยังคงเป็นเครื่องดีเซลหรือว่าเครื่องน้ำมันอยู่นะครับแต่อนาคตผมคิดว่านะฮะไม่น่าจะนานเกินรอนี่แหละครับรถที่เป็นกลุ่มรถ พี พี วี หรือว่ารถน้ำมันนะฮะรถที่เป็นกลุ่มรถกระบะเนี่ยอาจจะมีรถไฮบริดออกมาก็เป็นไปได้นะครับไม่นานเกินรอนะครับรออีกสักนิดละกันน่าจะมีข่าวคราวออกมานะครับอ่าทีนี้พามาดูทางด้านของกลุ่มที่ร่วงแบบเละเทะบ้างนะครับอันนี้จะติดลบกันยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับเริ่มต้นจากที่ Plug-in Hybrid นะฮะ Plug-in Hybrid เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยยอดขายที่ หนึ่งพันสองร้อย กับอีกสามคันติดลบลงไป แปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนกลุ่มอื่นๆนะครับนี่นะฮะร่วงเละเทะกันยาวๆเลยนะครับเริ่มต้นจากที่ทางด้านของกลุ่มรถกระบะกลุ่มรถกระบะเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่โอ้โหยอดขายหายไปเยอะมากนะปัจจุบันนะครับอ่าณปัจจุบันทางด้านของรถกระบะเนี่ยทำยอดขายหกเดือนแรกเหลืออยู่เพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คันเท่านั้นนะครับอ่าซึ่งเดิมทีทางด้านของรถกระบะนะครับนี่คือรถที่ขายดีที่สุดในไทยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของตัวขายหลักๆเลยนะฮะตอนนี้ติดลบลงไป สี่สิบจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าเป็นรถกระบะนะครับโอ้โหติดลบลงไปเยอะน่าดูเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะปีที่แล้วเนี่ยขายที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบห้า คันอันนี้ครึ่งปีเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้เหลืออยู่ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับโอ้โหหายไป สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับกระบะนะครับแล้วมาดูกลุ่มอีกกลุ่มนึงนะฮะอันนี้ก็หนักกว่าเดิมอีกนะครับก็คือกลุ่ม พี พี วี กลุ่ม พี พี วี นี่ก็คือกลุ่มที่เป็นรถอย่าง Fortuner นะฮะรถอย่าง มิว เอ็กซ์ นะครับตอนนี้ยอดขายหกเดือนแรกเนี่ยต้องบอกว่าสาหัสแบบสุดๆยอดขายล่าสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบหก คันนะฮะติดลบลงไปมากถึง สี่สิบสามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพื่อนๆสมาชิกครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสาหัสที่สุดในรถทุกแบบนะฮะทุกกลุ่มที่อยู่ในไทยเลยนะครับรถ พี วี นะครับเปรียบเทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยทำยอดขายหกเดือนแรกที่ สามหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเจ็ด คันนะครับแต่ตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ติดลบ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพื่อนๆสมาชิกครับแต่ว่านะฮะกลุ่มรถ พี วี นะครับยังพอมีความหวังอยู่นะเพราะตอนนี้มีตัวที่น่าจะขายดีที่สุดเพิ่งเปิดตัวใหม่ก็คือ มิว เอ็กซ์ นะครับ มิว เอ็กซ์ เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดและยอดขายยังไม่ออกมาสักเท่าไหร่รอดูช่วงปลายปีนี้นะครับว่าจะมียอดขายเยอะแค่ไหนอ่าแต่ว่าณปัจจุบันนะฮะติดลบลงไปน่าดูเลยนะครับแถมอีกสักกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มรถบรรทุกนะครับกลุ่มรถบรรทุกเนี่ยถือว่าติดลบเยอะน่าดูนะฮะณปัจจุบันเนี่ยยอดขายเพียงแค่ แปดพันสามร้อยสามสิบเก้า คันเท่านั้นติดลบลงไป สามสิบหกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่ถ้าบอกว่าจำแนกแจกแจงนะครับทางด้านของตัวยอดขายออกมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกก็จะเห็นนะครับว่ารถในกลุ่มต่างๆเนี่ยกลุ่มไหนโตขึ้นนะครับกลุ่มไหนปรับลดลงนะครับกันเรสซิ่งขออนุญาตสรุปแบบนี้นะฮะ ว่าถ้ามองตรงนี้นะ ถ้าเป็นเครื่องสันดาปเลยนะครับ คือ ไอ ซี อี เนี่ยติดลบเยอะน่าดูนะครับ ติดลบลงไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือพูดง่ายๆว่าอะไรก็ช่างที่เป็นกลุ่มรถน้ำมันตอนนี้นะฮะ ติดลบลงไปน่าดูเลยนะครับ คือยอดขายลดลงนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มรถที่เป็นแบบใช้พลังงานไฟฟ้านะฮะ หรือว่าไฮบริดเนี่ยถือว่าเป็นบวกนะครับ แล้วก็ทิศทางมันจะดีนะครับ แต่ก็ถือว่าโตไม่เยอะนะสำหรับ อี วี นะครับ อี วี โตขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ หกจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าที่โตที่สุดเลยนะครับ ก็คือกลุ่มรถไฮบริดเนี่ย หกสิบเก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในอนาคตนะ น่าจะโตกว่านี้แน่นอนนะครับ เพราะปัจจุบันนะครับ เมื่อวานนี้เองเลยนะครับ เอาแบบสดๆร้อนๆเลย ก็คือทางด้านของแบรนด์ Honda นะครับ เขาได้ปรับลดราคา สอง รุ่นสุดฮิตของเขาลงมานะครับ ก็คือทางด้านของตัว Civic และ Honda City นะฮะ ปรับลง สามหมื่น บ้าง สี่หมื่น บ้างนะครับ แต่ก็ยังถือว่าปรับลงมาสู้กับตลาดเดือดได้นะครับ แล้วก็อนาคตอันใกล้นี้นะครับ ทางด้านของ บี วาย ดี เองก็กำลังจะเปิดตัวใหม่ล่าสุดแล้วด้วยนะครับ ที่เป็นทางด้านของตัวไฮบริดนะฮะ แล้วก็กลุ่มรถที่เป็นกลุ่มรถกระบะนะครับ เดี๋ยวเรารอดูแล้วกันนะ กันเรสซิ่ง ได้ยินข่าวนะครับ พอจะมีข่าวมานะครับ ว่าทางด้านของรถกระบะเนี่ยอาจจะมีไฮบริดแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีช่วงไหนเหมือนกันนะครับ ต้องรอดูแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้กระบะที่เป็น อี วี เนี่ยมีแล้วนะครับ ทางด้านของ Revo แล้วก็ทางด้านของ D-Max นะครับเขาออมออกมาให้ดูแล้วนะฮะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยก็มีขายบ้างนะครับ มีโชว์บ้าง แต่ถ้าขายแบบเต็มแม็กจริงๆนะ ปัจจุบันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะ แต่มีแล้วนะ D-Max Revo รอดูแล้วกันนะครับ ว่าเขาจะขายกันช่วงไหนนะครับ แต่กลุ่มรถที่เป็นกลุ่มรถน้ำมันเนี่ยร่วงหมดเลยนะฮะ ขออนุญาตสรุปเลยกลุ่มรถกระบะติดลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่ม พี วี ติดลบ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติ สอง กลุ่มนี้นะฮะ เป็นกลุ่มตัวขายหลักของตลาดประเทศไทยเราเลยนะครับ แต่ตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนะครับ ทางด้านของสถาบันการเงินก็กลัวลูกค้าน่าดูนะฮะ ไม่ค่อยจะอนุมัติสินเชื่อกันกลุ่มกระบะกับ พี วี ก็เลยสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ติดลบลงเยอะน่าดูเลยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ